หลายๆคนอยากรู้นะครับว่าระหว่าง เอ็น เอ อาร์ สองร้อยห้าสิบ ปะทะ TZR สองร้อยห้าสิบ นะครับ ใครจะเหนือกว่าใคร ใครจะเด่นกว่าใคร และใครจะแรงกว่าใครนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า สอง รุ่นนี้นะครับ มีเสน่ห์ทั้งคู่หล่อทั้งคู่ และเป็นรถยุคเดียวกันทั้งคู่นะครับ ในยุค เก้าสิบ นะครับ จะสุดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ
จัดมาดิ
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือสองนะครับ เพียบมากมายมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับ และถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้สองคันที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็น Honda เอ็น เอ อาร์ สองร้อยห้าสิบ รหัส เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ กับ Yamaha TZR สองร้อยห้าสิบ รหัส สาม เอ็กซ์ วี นะครับ ซึ่ง สอง คันนี้ก็มีลักษณะรูปทรงที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของค่าย เขาจะมี character ส่วนตัว ซึ่งไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในแง่ของเครื่องยนต์นะครับ มีความคล้ายคลึงกันนะครับ เป็นสูบ L หรือสูบ V Twin นะครับ เครื่องยนต์ สอง จังหวะนะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ลูกสูบสูบละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สอง ก็เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนกำลังเครื่องยนต์นะครับ ให้กำลังอยู่ที่ สี่สิบห้า แรงม้าตาม spec sheet นะครับ แล้วก็เอาง่ายๆอ่ะ คือมันกฎหมายญี่ปุ่นอ่ะ คือมันต้องควบคุมเรื่องของมลพิษต่างๆ ซึ่งเขาต้องทำให้มีมาตรฐานแบบเดียวกันนะครับ ส่วนในแง่ของความแรงนะครับ ก็ดูในคลิปนี้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่า feeling ให้ฟัง แต่ที่คุยอยู่ตอนนี้นะครับ คือลักษณะสเปคต่างๆ แล้วก็พาทุกๆคนมารู้จักกับ สอง รุ่นนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีเสน่ห์โคตรๆนะครับ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
ตอนแรกก็นั่นแหละ พามาเขาเรียกว่าทำความรู้จัก กับ สอง รุ่นนี้ก็อารมณ์ feeling เหมือนคล้ายๆรายการเปิดตำนานผมขึ้น ให้ฟังเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อมูล เบื้องต้นของ สอง คันนี้นะครับ แต่ในตอนนี้ก็จะมารีวิวแบบ เจาะจงตัวต่อตัวว่าลักษณะ feeling ในการขับขี่ของ สอง คันนี้ มีความแตกต่างกันหรือว่าเอาง่ายคือใช้คำว่าอันไหนดีกว่ากันอะไรประมาณนี้ผมว่า แต่ละคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อยากจะรู้แบบอะไรวะข้อดีข้อเสียข้อเสียอันนี้เป็นยังไงข้อดีคันนี้เป็นยังไงแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนระหว่าง Honda กับ Yamaha ก็ feel ที่ได้นะครับ เรื่องของช่วงล่างเลย ช่วงล่างอันนี้เป็น Tele ธรรมดา ส่วนอันนี้เป็น upside upside down ลักษณะของโช้คอัพก็จะรู้สึก มีความกระด้าง มีความกระด้างมีความแบบหนึบหนับโอเคนะสำหรับคนที่ชอบ feel บิ๊กไบค์แต่สำหรับส่วนตัวผมผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่ามันดูแบบ มันคุ้นเคยมันหนุบมันนุ่มมันทุกอย่างมัน setting มาใหม่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าคันนี้มันเซตสำหรับขี่ในสนามได้ขี่บนถนนได้ก็เลยคิดว่าแม่ง perfect สำหรับคันนี้ตอนเนี้ย perfect มากส่วนคันนี้ต้องไปเซตเพิ่มเติมแต่ถามว่า standard อันนี้จะดูแบบหนักแน่นกว่า แล้วก็โช้คโช้คโช้คหน้าเขาจะหนักกว่าการเข็นตัวรถผมเชื่อว่าน้ำหนักรถผมรถคันนี้ไอ้คันนี้ไอ้ เอ็น อาร์ ของผมเนี่ยก็จะมีความเบากว่า ที แซด อาร์ ของผมคันนี้ แล้วก็ ถ้าดู body จริงๆดู part ของมันก็ รู้สึกว่าถังอันนี้จะโหนกกว่า จะมีความใหญ่กว่าอันนี้จะดูแบบบางกระชับคนละแบบอะแล้วถามว่าขี่ในสไตล์ racing ได้ไหมก็ขี่ได้ ขี่ในสไตล์แบบ race ได้ขี่ในสนามได้ตอนนั้นยุคนั้นก็ จันตั้นเดชาไกรศาสตร์แล้วก็อะไรนะ นามสกุลผลไม้อะ
ชำนาญผลไม้ครับคริสต์มาสวิไลโรจน์นักแข่งจากญี่ปุ่นก็มีโคจิคามินาโอะ นักแข่งจาก อังกฤษนะครับแมตต์แพตเตอร์สันครับในรุ่นนี้ต้องแข็งแรงมากเลยนะครับ มาต้องแข็งแรงจริงๆครับสองร้อยห้าสิบซีซีหมายเลขหนึ่งนะครับชำนาญผลไม้นำออกไปก่อนเลยนะครับ ชำนาญผลไม้ซึ่งใช้ยามาฮ่าครับ นำอยู่ครับตามมาด้วยคริสต์มาสวิไลโรจน์หมายเลขหนึ่งใช้ Honda เอ เอส อาร์ ก็สู้กันอย่างสนุกนะครับ อยู่ที่ฝีมือนะครับรถนะพอกันมันต่างกับร้อยห้าสิบยังไง
คือสองร้อยห้าสิบนี่จะเป็นรถที่น้ำหนักมากกว่านะฮะแล้วก็อัตราเร่งกำลังความเร็วสูงกว่ารถร้อยห้าสิบครับ
นี่อย่างทางตรงนี่ได้ใช้ถึงสักเกียร์เท่าไหร่ครับเนี่ยที่ที่ที่ผมน่าดูดูเงี้ยครับทำความเร็วขนาดนี้
คืออย่างสนามสั้นนี่เราก็จะทดกันถึงเกียร์หกนะฮะคือเพิ่มสเตอร์เข้าไป
แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นทางอาจารย์คริสต์มาสจันจับคริสต์มาสวิไลโรจน์ซึ่งเขาจะขับเคี่ยวกันระหว่าง ที แซด อาร์ สองร้อยห้าสิบ กับ เอ็น เอส อาร์ เขาก็แบบว่าแม่งเอาสองคันนี้มาเคี่ยวกันในสนาม
และคริสต์มาสนะครับเสียบแซงขึ้นมาแล้วนะครับแซงชำนาญผลไม้ขึ้นมานำเป็นที่หนึ่งแล้วครับ ชำนาญมากชำนาญเอาคืนครับ ชำนาญเอาคืนได้เหมือนกันนะครับมาแต่ฝีมือฝีมือชำนาญกับคริสต์มาสนี่แหมมันเหมือนกับ หนูกับแมวครับเจอกันทีไรมันสู้ไม่ได้
อ๋อเหมือนมวยเหมือนภาษามวยนะฮะกระดูก กระดูกยังต่างกันครับ
ก็เจอกันเมื่อไหร่ก็แพ้ครับชำนาญจะยังไงก็ยังสู้คริสต์มาสไม่ได้ครับ ประสบการณ์นะครับก็ทำให้คริสต์มาสแซงกลับมาครับแต่คริสต์มาสก็เอาชนะไปอีกครับ
ก็ ถ้าขึ้นคลิปเดี๋ยวผมผมเคยรู้สึกว่ามีเคยดูนะคลิปตอนที่แบบว่า มันเป็นอะไรอะที่เขาแข่งกันอะระหว่างสองรุ่นเนี้ยสองคันเนี้ยพอแข่งขับกันไปกันมาก็สุดท้ายโดนคันนี้เพราะว่าในเรื่องของ ความเก๋าความเก๋านี่จะจะสู้อาจารย์จับไม่ได้คริสต์มาสวิไลโรจน์เขาจะแบบ ระดับแชมป์เอเชียก็รู้กันอยู่นะฮะ แต่ที่คุยกับจานเล็กอู๊ดอ้อมน้อยแกก็บอกรถรุ่นนี้ก็คือมันก็คือดีอะถ้าเซ็ตดีๆก็ไม่แพ้ Honda หรอก ส่วนในเรื่องของ feeling เครื่องยนต์ feeling เครื่องยนต์ก็ จะบอกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นตัว สาม เอ็ม เอ ตัวท่อออกตูด ตอนนั้นก็จะมีความรอรอบสูงแล้วก็เป็นสูบเรียง เป็นสูบเรียงก็จะแบบเสียงรอบต้นๆก็เหมือนจะเหมือนกับคล้ายๆสี่จังหวะเหมือนสี่สูบเลย นะฮะรอบกลางรอบปลายก็จะแวดปกติอันนี้คือ สาม เอ็ม เอ ที่ท่อออกตูดนะครับส่วน สาม เอ็กซ์ วี เป็นสูบ V วาง V นะฮะเหมือนตัวนี้เลยเสียงไม่ต่างกันเลย เสียงเหมือนกันตอนเดินเบาตอนเร่งตอนกลางตอนปลายเหมือนกันหมดแต่รู้สึกว่าวาล์วเปิดไอ้ตัวนี้จะมาเร็วกว่า ไอ้ตัวนี้จะช้ากว่าช้ากว่าแต่ว่ามาแม่งมามันอารมณ์เหมือน ที แซด อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบอะแบบแวดประมาณเนี้ย feel ประมาณนั้นเลยอันนี้ก็ จะมาไวกว่ามาแบบ smooth อันนี้มาแบบว่าถ้ากระชากทีก็นั่นแหละเทคเปิดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของสเปคหน้ายางล้อหน้าล้อหลังขอบสิบเจ็ดเหมือนกันยางหนึ่งร้อยสิบหลังหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันทั้งคู่ แต่ตัวนี้อย่างที่บอกตอนแรกก็จะหนักกว่าพอหนักกว่าก็ feel คันนี้ work กว่าสำหรับส่วนตัวผมนะ feel คันนี้ work กว่าแล้วสองคันนี้เป็นคลัตช์แห้งเหมือนกันนะครับเป็นคลัตช์แห้งเหมือนกัน ก็คือเป็นรถที่อยู่ใน generation ที่ใกล้ๆกันนี่เป็น gen สุดท้ายของสายการผลิตก็คือ สาม เอ็กซ์ วี ส่วนนี้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด ของ เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ ถ้า generation สุดท้ายของตัวนี้ก็เป็น เอ็ม ซี ยี่สิบแปด ที่เป็นคีย์การ์ดแล้วก็ล้อ Pro Arm ประมาณนี้ มีอะไรอ่ะอยากรู้อะไร ถามได้นะอยากรู้อะไรอ่ะ
หลายๆคนก็ต้องอยากรู้ไอ้นี่ความแรงพี่ความแรง
ความแรงเหรอ
เออต้องความแรงอยู่แล้ว
ความแรงความแรงตามสเปคนะครับเท่ากันสี่สิบห้าแรงม้า เพราะว่าทางญี่ปุ่นเขามีกฎหมายในเรื่องของค่าไอเสีย อะไรต่างๆโดยเฉพาะรุ่นสุดท้ายของตัวนี้คือคีย์การ์ดหน้าไม้แม่งล็อกหนึ่งร้อยแปดสิบเลยอารมณ์เหมือน ซี บี อาร์ พันตัวใหม่ที่มันโดนล็อกม้าโดนตอนม้าจากสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบม้า
ใช่
ก็ เอ็ม ซี ยี่สิบแปด Pro Arm ก็จะโดนล็อก แล้วก็ ถ้าข้ามสายพันธุ์ไปอีกก็คือสี่จังหวะก็คือ เอ็น ซี สามสิบ กับ เอ็น ซี สามสิบห้า อันนี้ไปนู่นเฉยเลยก็อยากจะบอกให้ฟังก็คือ เอ็น ซี สามสิบ ก็จะแรงม้าเยอะกว่าสามสิบห้าเพราะว่าสามสิบห้าก็โดนตอนม้าในเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ ท่อที่มี cat ที่มีอะไรพวกนี้แรงม้าก็หายไป ก็ feeling คล้ายๆกันอ่ะ อันนี้ก็สี่สิบห้าเท่ากัน แต่ขึ้น dyno คันนี้ห้าสิบสามคันนี้ขึ้น dyno นี่ผมไม่รู้นะแต่ที่แน่ผมว่าห้าสิบบวกแน่นอนเพราะว่าเปลี่ยนท่อไปแล้ว เปลี่ยนท่อท่อก็เป็นท่อเหล็กเหมือนกันท่อเหล็กดูง่ายๆเนี่ยอันนี้ก็จะพ่น powder coat สีดำอันนั้นก็จะเป็น powder coat สีดำเหมือนกัน ประมาณนี้ อันนี้คือลักษณะของความแรง แล้วคุยถึง feeling นิสัยรถก็มันทั้งคู่นะ อันเนี้ยพอกดปั๊มออกปื๊ดปื๊ดหน้าลอยปื๊ดนี่ก็เหมือนกัน แรงทั้งคู่อยู่ที่ว่า ถ้าจะเลือกนะ ถ้าให้ผมส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากกว่า <laughs> อันนี้พูดจริง แต่ถ้าในแง่ของคนดูหรืออะไรผมมองว่า ถ้ามีโอกาสเข้ามาถ้าใครสนใจสองร้อยห้าสิบถ้ามีโอกาสเข้ามาเจอผ่านหงวันตาปั๊บ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ลองไปหาดูแต่โดยภาษี ตำนานหรือนั่นหรือนี่ตัวนี้จะราคาสูงกว่า จะเห็นในหนังเยอะมากกว่า ของหลิวเตอร์หัวที่แสดงหลายๆเรื่องจะเห็นในหนังเยอะ ตัวนี้ก็เห็นเหมือนกันยึดถนนเก็บใจไว้ให้เธอพี่หลิวก็ขับคันนี้ในฉากแรกก็ถือว่า ตำนานทั้งคู่อ่ะ ส่วนราคาผมไม่รู้นะผมไม่อยากบอกก็ ไปสืบกันเอาเองนะฮะราคาสองรุ่นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าประทับใจทั้งคู่ โดยส่วนตัวแล้วถ้าพูดถึงตำนานนะฮะช่อง ทู ที ตอนนี้ก็สายยาเป็นหลักอยู่แล้วก็ แต่แต่ถ้ากากูร้อยห้าสิบก็ ที แซด อาร์ ทั้งใจแต่ถ้าสองร้อยห้าสิบ เอ็น เอ อาร์ ครับอันนี้ส่วนตัวแต่อันนี้ไม่ได้แย่อันนี้ก็ดีหล่อเหมือนกันขี่แล้วหล่ออ่ะผมข้อไม่ดู อืม นี่คือ feel ขี่แล้วหล่อเหมือนกัน เห็นไหมโช้คโช้คโช้คอัพเขาจะมีความแบบเนี่ย ความหนึบความอะไรแต่เรื่องความกระชับของขาตำแหน่งพักเท้าเกียร์โยงอันนี้ถือว่า ไม่เป็นสองรอง เอ็น อาร์ แน่นอนผมก็เลยมองว่าเออ รถที่ดีนะลองสตาร์ทฟังเสียง อ่า ลักษณะของ วาย พี วี เอส มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคันหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นนะ ที แซด เอ็ม ที แซด อาร์ เออลืมบอกไป หน้าตาเขาคุ้นๆเนาะ ไฟหน้าเอยอะไรเอยเนาะลืมบอก ถ้าใครเล่นยามาฮ่าน่าจะรู้ดีนะมันเหมือนรุ่นอะไร ผมต้องบอกว่ารุ่นนั้นมันมันเหมือนรุ่นนี้ดิรุ่นนี้มันเกิดมาก่อนรุ่นนั้นคือ ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคันนี้ เหมือนมากเหมือนเป๊ะผมถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แม่งโคตรโคตรเหมือนอะ ซุ้มเสียงก็ ไพเราะ แต่เสียงคลัตช์แห้งเดินเบาก็จะไม่มีนะครับยกเว้นจากกดแบบนี้ เหมือนดนตรีบรรเลงอ่ะ พอกดน้อยๆมันจะดังนิดเดียวนะ อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มเสียงมา เริ่มแรงขึ้น
อ้าวมีเปลี่ยนโทนด้วยมีเปลี่ยนโทนด้วยอยากกับเปลี่ยนคีย์
เออสามโทนสามโทนอ่ะกดโทนแรกหนึ่ง สอง อ่ามันเท่อะ ให้อารมณ์เหมือนวิบากคล้ายๆวิบากเสียงเสียงท่อคันนี้เหมือนวิบากนะ
อ๋อ
พวกสองร้อยห้าสิบอ่ะ
พวก
เคยได้ยินป่ะ รถสูตรอ่ะ
เอ่ออะไรวะ
เหมือนป่ะ
วาย แซด เอฟ ไอ
เออนั่นแหละ
กับ ซีอาร์
ไป
อะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละเหมือนมากเหมือนรถสูตรนะเวลาเดินเบาวังวังวังเมื่อกี้พอได้ยินป่ะเสียงคลัตช์ก็สามระดับเพราะไพเราะเพราะพริ้ง ลักษณะไหมมันก็จะเขาก็จะมีความแบบนั่นแหละอวบอัน มากกว่า เอ็น เอส อาร์ พอ เอ็น เอส อาร์ ตัดภาพปุ๊บเขาก็จะมีความแบบเหลี่ยม ที แซด เนี่ยจะมีความมนลองลองมาถ่ายตรงนี้ดูอ่ะ เห็นไหมจะมีความกลมมีความมนของเขา ตามลักษณะ เส้นสายอันนี้ของสายยามาฮ่าก็จะเป็น feel ประมาณนี้อ่ะมาถ่ายจากข้างหลังด้วยอ่ะ ถ่ายแบบ real ๆให้ดูเลยจะได้ดูไปพร้อมๆกันนี่พอถ่ายจากตูดขึ้นมาปั๊บปึ๊บอ่าแพนกล้องอ่ะ นี่คือ feel ของยามาฮ่า
มีความอวบเนาะ
มามาดูมาดูมาดู เอส อาร์ ต่อเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมอันนี้ของ Honda อ่ะลองดูไปเลย feel เขาอันนี้จะเป็นเหลี่ยมทันทีไหมทุกอย่างจะดูเหลี่ยมสัน ดูมีเหลี่ยมมีอะไร นะอ่ะถ่ายจากท้ายมา คนละแบบกันอ่ะมันเป็นเสน่ห์ที่ รถยุคนี้มันเกิดปีใกล้ๆกันมันก็ เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมันก็เหมือนกันนะเหมือนพวก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Supra อะไรพวกนี้มันก็แบบใช่ปะ เจ ดี เอ็ม มันก็คล้ายกัน อ่ะเดี๋ยวลอง อันนี้ดูมา อันนี้จะดิบกว่า ดูเสียงคลัตช์ใช่ไหม อืม อ่า
มีกี่โทนอะ
หนึ่ง สอง อ่า โคตรเท่เลยครับเย็ดเท่
แต่เสียงมันออกเป็นลูกกว่านะ
ไอ้นะ
เสียงมันออกเป็นลูกกว่านะ
ใช่อันนี้จะออกเป็นลูกกว่ามันจะออกบุ้มบุ้มบุ้มส่วนอันนั้นเสียงคล้ายๆวิบากสูตรแต่ถามว่ากลางกับปลายก็ น่าจะพอๆกันเหรอมั้ง เดี๋ยวคนก็หาว่าอวยค่ายนั้นอวยค่ายนี้ก็ จากปากคนใช้งานจริง spec sheet ก็ขึ้นให้แล้วนะเป็นตำนานได้ย่อยตอนต้นคลิปผมทำให้เรียบร้อยแล้วแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะแต่นี้ก็มีไฟหรี่อืมซึ่งยามาฮ่าทำได้นะแต่ตอนคันนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวค่อยไปทำเอาอันนี้ก็จะมีไฟหรี่นะครับหรี่คู่ไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟหน้าอะไรประมาณเนี้ย ก็คนละ feeling กัน ส่วนในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งบอกตรงๆนะพอจอดคู่กันโคตรมีเสน่ห์ แล้วก็ไปไหนเดียวๆก็เด่น แต่คันนี้ถ้าพูดตรงๆนะ มันต้องลายมาโบโล ลายมาโบโลลายแชมป์โลก ของเวนเรนนี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะส่วนนี้ก็ลอตแมนลอตแมนก็เวนการ์ดเนอร์ใช่ปะ อะไรนะสเปนเซอร์ดูฮานคือแบบ สองค่ายนี้ย่อมมีตำนานที่ดีด้วยกันทั้งคู่ผมก็ นั่นแหละถ้าชอบสไตล์นี้นะครับหรืออยากเห็นรถสไตล์นี้อีกก็นั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้กับ ทู ที Motorbike ก็วันนี้ตั้งใจตั้งใจมาแบบรีวิวให้ดูให้ชมแบบตามสไตล์นี่พยายามแต่งตรงแต่งตัวให้มันดูเออเข้ากับรถอย่างนั้นอย่างนี้พอไปสายแว้นเราก็จะแต่งตัวอีกแบบหนึ่งพอมาสายนี้ก็อีกแบบหนึ่งแนวอนุรักษ์นู่นนี่นั่นนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ที แซด อาร์ หนึ่งร้อย เอ้ย ที แซด อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ รู้สึกว่าเป็นพี่ใหญ่ของอีแก่ ที แซด อาร์ อีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วน เอ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวรอตังค์ก่อน ก็จะทำลายเดียวกับตัวนี้แหละก็น่าจะมีคู่คู่ของเขา คนละ feel น่ะ หล่อทั้งคู่เนาะหล่อปะ
หรอครับ
ดูดีคนละแบบอะอารมณ์เหมือนสาวสวยก็มีความ ดูดีทั้งคู่แต่ความโดดเด่นของแต่ละคน
อืม คันนี้จะ อวบๆหน่อยถ้าเป็นสาวก็คือสาวอวบใช่ไหม
อ่า อ่าคนนี้สาวอวบเนี่ยแบบแน่นๆแต่ท้ายแน่นๆเนี่ยเนี่ยแต่เวลาลูบก็ต้องลูบอย่างนี้เห็นปะท้ายแน่นๆเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สาวอวบ
ท้ายแน่นๆตรงนี้หนกๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ปะ
ใช่
แต่ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แบนนะไม่ได้แบนแต่ว่า เรียกได้ว่าแบบ ถ้าไม่แน่นก็ จะว่ากระดูกก็ไม่ใช่แล้วไปว่าเขาอีก
เออ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็เรียกว่า shape shape บะ shape สวย
เออ
ดูดี ดูดีดูดี หลงไหลอะ หลงไหลรถสไตล์นี้จริงๆ ก็นั่นแหละ พูดแล้วก็แบบพูดถึงสาวนะ พูดถึงสาวก็มีนิดนึงมีนิดนึงแต่ว่า ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะ <laughs> สำหรับสองคันนี้ ชอบคันไหนลองคอมเมนต์ดูข้างล่างในใต้คลิปแล้วกันว่าชอบรุ่นไหนหรือรถสองคันนี้เป็นรถในฝันของใครรถในฝันของคุณคือรุ่นอะไรแล้วก็ขี่รุ่นไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์ผมจะไปไล่กดหัวใจไล่อ่านให้หมดนะฮะส่วนสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วขอบคุณมากรักใครชอบใครนะฮะ ยามาฮ่าหรือ Honda ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่